อ่ะอ่ะอ่ะอืมสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Genie G Channel อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำวิดีโอออกมาเลยนะครับ เพราะว่าติดสอบนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะฮะ ก็ถึงเวลาทำออกมาสักอันนึงสักทีนะฮะ ซึ่งผมก็ตัดสินใจแล้วว่าเราจะข้าม quest กันบ้างบางส่วนนะครับ เพราะว่ามี น้องคนหนึ่งนะครับมาบอกว่าพี่มันยาวไปอ่ะถ้าพี่จะทำ quest ทุก quest อะนะ แต่คือไอ้เหมือนกับอยากให้ผู้เล่นใหม่นะครับ ได้รู้ว่า quest ทุก quest มันทำยังไงทำกันอย่างไรนะครับ เผื่อกับ quest บาง quest ทำกันไม่เป็นนะครับ ก็ อ่าแล้วมันก็ลุยกันเลยดีกว่า นี่แกนี่แม่งมายืนเมาอยู่ตรงเสาไฟ ก็เสาไฟอ่ะ <laughs> โอเคครับ แล้วขึ้นไปข้างบนกันเลยนะฮะ แบบบอกว่าให้เราไปตรงนี้นะครับ กดชัก เข้าไปเลย อ๋อ Training Valley นะครับสงสัยว่าจะให้เราไปฝึกวิชา กวางเหรอ ไหนอะกวาง ไหนอะ <laughs> อะไรเนี่ย กวางล่องหนเหรออ๋อ อ๋อ นี่ไงกวาง โทษนะครับ แม่งไม่โหลดครับ <laughs> เออช่างมันเถอะครับ โอเค แล้วมาตรงนี้เลยดีกว่านะครับ ก็ รู้สึกว่าจะให้เราล่าหมี นะฮะ หมี ไหนหมี เออ ล่าหมีแล้วก็เก็บหญ้าด้วยนะฮะ นี่ครับ ก็แล้วก็ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวก็เสร็จเองนะฮะ ซึ่งเร็วๆนี้ผมก็ได้ไปแอบไปเก็บเวลมานะครับ ก็ได้ท่าใหม่มาเป็นท่าพุ่งเมื่อกี้นะครับ ก็ใช้ได้ตอนที่กดวิ่งเท่านั้นนะฮะ พอวิ่งปุ๊บมันจะพุ่งเปี้ยวทำให้ศัตรูติดสตันนะครับ สตันไหม จะอัพไปเรื่อยๆครับจะทำให้ศัตรูติดสตันได้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้คือเรายังอัพ skill ไม่ได้นะครับ ซึ่ง ถามว่าจะอัพได้เมื่อไหร่ก็อีกไม่นานแล้วฮะ เราต้องเสร็จ quest quest หลักอันที่สิบ chapter ที่สิบเจ็ดครับผม chapter นี้จะให้เราไปล่าหมี แล้วก็เก็บของตรงนี้นะฮะ ไหน โอ้ตัวเบ้อเร่อเลย แม่ง ใหญ่กับตัวนี่หว่า นี่ ผมงงมากเลยดาบเล็กกระปิ๊ดหนึ่งแม่งบล็อกได้ไง นี้อ้าวไม่ drop อะไรอ่ะไม่ drop ไม่เป็นไรฮะแล้วก็ตีต่อไปนะฮะรู้สึกว่าหมีจะไม่ให้ดีหมีเลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับถ้าถ้ามันไม่ให้แล้วก็ อ้าว เอ้าก็คงตั้งนานลืมไป quest เสร็จแล้ว <laughs> ก็ขอโทษด้วยนะครับเสียเวลา อ่า นี่นี่นี่ ตายซะเถอะ กลับไปก็ถึงตัวท้ายแล้ว ก็จะครบแล้วแหละ โอ้ตรงนี้ก็มีรู้สึกจะมีบอสด้วยนะครับเป็นกบยักษ์นะฮะ แต่เดี๋ยวเราก็ได้ตีมันอยู่ดีแหละไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ บินไปส่ง quest ก่อน นะก็ ช่วงนี้ก็จะมีกิจถามว่ากิจกรรมใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็สำหรับคนเป็น วี ไอ พี นะครับก็จะได้ สิทธิพิเศษคือจะได้แต้ม วี ไอ พี เพิ่มขึ้นสองเท่าในช่วง Golden Week นะครับเขาบอกว่าเป็น Golden Week
辛苦了。山是山，水是水。老，
เอ้ย อ้าว
这一天终于来了，是，所以我可是帮你。
นะครับส่ง quest อ่าได้
请打开包袱。
我我听说，都怪那些该死。
รู้สึกว่า นะครับอาวุธจะพังแล้วแล้วก็กด แล้วก็กดซ่อมอาวุธนะฮะซึ่งเราจะซ่อมอาวุธได้ก็ต้องมีกองไฟแบบนี้นะครับก็กด F เลยที่กองไฟแล้วขอปักปัก ซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยให้อาวุธพังนะครับ damage ของเราจะลดลงแบบพวบภาพเลยนะฮะ เราก็ลุยกันเลยดีกว่านี่ ก็ให้ตีเราตีกบยักษ์กบใหญ่นะฮะ เป็น quest รายวันแล้วกันตอนนี้ผมขอข้ามนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน ถ้ำเลยแล้วกันโอเค เอาครับสำหรับ quest รายวันเราก็ได้เสร็จไปแล้วนะครับเราไปเราก็จะมาตีบอสกันนะฮะบอสตัวนี้ก็เลือดสองหมื่นแปดพันนะครับอ้าวเฮ้ย ไอ้นี่ไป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 กำลังพูดอยู่ ครับเลือดสองหมื่นแปดพันนะครับก็จะเป็นบอสกบนะครับซึ่งไอตัวนี้ก็จะ drop หินหินสีครับเป็น gem ที่เขาใส่อาวุธระดับ สีม่วง unique ขึ้นไปนะฮะ ลุยเลยดีกว่านี่ครับ ป้องกัน โอ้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 อย่านะ กบกระโดด ตัวใหญ่อะสิโดดไม่ขึ้น อืม เออเออเออเน่เน่เน่ อ่ะอ่าอืม อันนี้ควรจะหลบนะฮะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่ากันได้หรือเปล่าแต่ผมไม่กันดีกว่า เราต้องตีไปเรื่อยๆฮะอย่างนี้ นี่ โอ้โอ้มีคนมาช่วยอีกแล้วฮะ เป็นวอลล็อกนะฮะ เอาตีดิเฮ้ย อุตส่าห์แทงให้แล้วนะเออเอ้ย แม่งสบายแล้วเกินครับไม่ต้องทำหาอะไรเลยอ่าดีสับ skill ซะ ขอบใจ เรียบร้อยนะฮะ ก็เสร็จ quest ด้วยนะครับ แล้วก็ก็ได้หินสีเขียวมาพร้อมกับ กล่อง quest รายวันแล้วก็อันนี้นะครับที่เราบอกว่า เราจะได้ โอ้โห เยี่ยมยอดเลยครับ หินนี่ก็จะมีอยู่หลายสีนะฮะมี แดงม่วงเหลืองฟ้าเขียว มีเขียวมี เขียวน้ำเงินกับเขียวอ่อน หลายเขียวเหลือเกินนะฮะซึ่งแต่ละอย่างก็จะให้ผลแตกต่างกันไปนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็น
做得好。
หินสีม่วงนะครับ เรียกว่า amethyst นะครับอันนี้เป็นระดับต่ำสุดครับเป็นสามเหลี่ยมนะครับซึ่งระดับสูงขึ้นไปก็จะเป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมเจ็ดเหลี่ยมครับ ก็ แล้วแต่ชื่อครับก็จะมีสี ฟ้าสี อันนี้เป็นสีเขียวครับเป็นระดับต่ำสุดเช่นเคยก็จะมีสีฟ้าสูงขึ้นมาแล้วสูงสุดสีม่วงครับราคาก็แพงตามระดับนะฮะ ซึ่งสีม่วงสีนี้ก็คือจะมีผลทำให้ดูดเลือดได้ครับทุกครั้งที่คริติดครินะฮะ โอเค
请打开包袱，点击精炼按钮，从武器上
อ๋อ quest นี้ก็คงจะให้เราเอานี่ออก
取下宝石。
โอเค รู้แล้ว เดี๋ยวเวลาจัง โอเค ทีนี้เราก็เข้าถ้ำกันเลยดีกว่า ไม่เสียเวลานะฮะ เลยไม่สนใจไว้ เพิ่งตายหาไป โอ<laughs> เคครับ เพราะว่า จบถึง ไอ้นี่เลยครับ เซจทั้งเจ็ดครับผม คิดว่าใกล้ๆจะใกล้ๆละ จะถึงละ เดี๋ยวจะได้รู้ครับมันมีใครบ้างครับ ก็จะเป็นแบบพวกเจ็ดสายอาชีพนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้สำหรับใครที่เกิดจะเล่นเบสโซไต้หวัน และอยากได้ภาษาไทยบางส่วนแล้วก็ สามารถเอาไปใช้ได้เลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะ โอเค แล้วก็มาลุยกันเลยดีกว่า วิ่งเข้ามาในถ้ำแล้ว ยังไงใคร ทำไม ทำไม
快帮帮我！我只是个弱，这些毒草，这里切忌使用蛮力。
ถ้าจะไม่ผิดนะ ไอ้นี่เหมือนจะเป็นหัวหน้าฝ่ายวูหลินสีฟ้า <laughs> แม่งพุ่งทะลุ แม่งพุ่งทะลุเราไปตีไอ้แก่เฉยเลย หุ่นไม้ นี่ จบแล้วเหรอ เออถออ๋อ โอ้ มีไฟดักอยู่ฮะ เดี๋ยวผมคิดว่าต้องรอให้ไอ้แก่เนี่ยมันเปิดทางให้นะฮะ ย่อลอยพลัง แล้วไฟก็ดับ ครับ แล้วเราก็วิ่งเข้าไปนะฮะ อืม โอ้โอ้ เสียงหาย เสียงหาย เอ๊ะ เกิดอาการ error เล็กน้อยนะฮะ อันนี้ผมรีบ ผมรีบโดดลงมาก่อน แต่ที่จริงคือเราต้องส่ง quest กับไอ้แก่นั่นก่อนนะฮะ ติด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 
我就带你到这儿，后面的路得靠你一个人走了。
ไอ้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเว้ย
你的出现，你绝不能中途放弃。
อืม ก็คิดว่าน่าจะให้เราลุยเข้าไปในถ้ำนะฮะ แต่แน่นอนครับ เกมนี้ก็เน้น quest มากกว่าตีมอนนะครับ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องตีมอนให้หมดก็ได้นะครับ แล้วก็ตีแค่นี้พอละ เออ เดี๋ยวเราก็วิ่งขึ้นไปเลย นะครับ โอ้ สวยอะ ทะเล ทะเลสาบสวยเนาะ แต่แสงอาทิตย์จ้าเหลือเกิน อู้ แสบตา คิดว่าน่าจะให้เข้ามาในนี้นะฮะ นั่นใช่ด้วยเข้า cutscene แล้วครับ ผมว่า อืม เข้ามา ว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย ข้างบนมีอะไรรากไม้อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ร้ายพื้นถล่มอ้าวล่วงครับล่วงเอ้ยล่วง นะครับอ่าแค่นี้เลยก็จะพบกับ
已经过了一周了。
เศษทั้งเจ็ดแล้วเฮ้ยหนึ่งอาทิตย์แล้วนะเว้ย
你呀，什么时候占卜准过了？
ไอ้คำทำนายนะมันมั่นใจเหรอเอ้ยไปกันดิมั่นใจแล้วถูก
还是先撤回吧。
卦象不可能出错的，
ต้องไปกันดีกว่า เฮ้ย
那个人
มันถูกต้องนะจากคำทำนายแล้ว
一定会在这里出现。
ถ้าฉัน The Vessel ก็จะมาเร็วๆนี้
一个礼拜 之前，你也是这么说的。
เฮ้ยนี่มันอาทิตย์หนึ่งแล้วนะแต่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 ว่าฟ้าจะผ่านะฟ้าผ่าอะไรอย่าง
但是据卦象所言，若是本月降雷之日，带着木燕之伤的人便会出现。
ก็บอกกับ
哎，又白费 功夫了。
person with power ink will appear นะครับก็คือน่าจะเป็นตัวเรานั่นแหละเชอะ แม่ง
请，请留步，请再多等一下吧。
ยิงเงาบอก อันนี้ก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวจีเดี๋ยวจีเดี๋ยวจี
据卦象所言。
算了，
เออพอแล้วแล้วกูเบื่อคำทำนายของมึงแล้ว
我们信了那卦象，不也等了一周不是吗？结果那人到现在都还没现身，难不成是从天而降吗？
นี่อาทิตย์หนึ่งแล้วนะเว้ย คิดว่าจะมีใครตกมาอ้าวนั่นไงใครอ่ะก็เราเนี่ยแหละ <laughs> กลับมาแล้ว
什么？
哦，
嗯？
เอออะไรนะ
是这人吗？
长得不怎么样啊。
อ๋อ
果然没错，就是这个人。
คนนี้นั่นแหละ
凯摩登总算做到了。
嘿嘿，就是那样。
好的，那么不要浪费时间了。
เออใส่ยับมอบพลังครับ ปล่อยพลังใส่เรานะฮะ โอ้ลอยนะครับ คิดว่าเราจะให้แผลรักษาแผลที่จินบาเรลมันฟันเรานะครับ แต่ก็คิดว่า
失败了吗？
不是这样，再这样下去，这些病会承受不了。
น่าว่าแล้วเชียวล้มเหลวจริงด้วย
墨焰之伤实在太严重了。
เขาบอกว่าแผลลึกเกินไปนะฮะ
是吗？那怎么办？
得观察才行。现在呢，就先送到奇缘崖吧。
现现在吗？
没有多余的时间了。
อืมเขาบอกว่าไอ้พวกนี้
让幼师跌落峭壁，学到勇气，这样吗？真有趣。
啊，真令人期待呀！
พวกนี้มันก็จะเฝ้าดูเรานะฮะ
等着瞧吧。
好，让我看看究竟是不是块料啊！
โอเคก็น่าจะจบแล้วนะครับอืม โอเค แล้วเดี๋ยว ทีนี้ไอ้พวกนี้นะครับเราก็จะเจอมันอีกในเรื่องนะครับแต่รู้สึกว่าจะเป็นแมปนู้นๆเลยไกลหน่อย ก็จะไม่เจอมันเร็วๆนี้นะครับ โซยุซะมากกว่านะฮะ ไหนๆก็มาถึงนี้แล้ว อาร์ เค เราจะได้เราตกมาจากฟากฟ้าแต่ทำไมเรามาอยู่ที่นี่วะ ช่างมันเถอะเราคุยกับด็อกเตอร์ก่อนนะฮะ
八部奇才，这里有，
อ๋อ
哎，
ด็อกเตอร์จะสอนเราใช้
赶紧去呀！
Dragon Stream Right Dragon Stream นะครับผม ซึ่ง บอกเลยว่าเป็นท่าที่อลังมาก อลังที่สุดครับ แต่ว่าจะใช้ในจุดที่กำหนดเท่านั้น ซึ่งก็จะเห็นสัญลักษณ์มังกร มังกรสีเขียวอย่างนี้นะฮะ ถ้าดูในแผนที่ก็จะเป็นจุดแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดเรากด F ที่นี่ มันก็จะพุ่งตัวอย่างรวดเร็วครับ โคตรเท่อะว่าบอกตรง <laughs> มีน้องคนหนึ่งครับ บอกว่าชอบมากเลยพี่ โอเคครับ แล้วก็ ขึ้น Dragon Stream ไปจนจะสุดทางนะฮะ
白兰，你先走，这是最后的龙脉了，加油！
ครับ ไอ้นี่ก็จะเป็นหลานด็อกเตอร์โดคุโซะนะฮะ สองตัวชื่ออะไร บอนบอนอะไรสักอย่าง แม่งโดดโคตรเท่อะผมชอบมากเลย อ่า แล้วก็น่าจะมาถึงปากถ้ำตรงนี้แล้วนะฮะ
你根本不是我的。对了，爷爷那里你要。
โอเค ขอบใจมาก ครับ ก็น่าจะให้เราเข้าไปในถ้ำนี้นะฮะ ก็แล้วน่าจะเจอกับไอ้ เจ็ด เจ็ดแปดคนนั่นนะครับ เข้าไปก็จะไปเจอเขาให้ อ่า เจอแล้ว ด็อกเตอร์โดคุโซะกับ
哦，你来啦！ <laughs> 什么？被称为近来卓其实老。
เขาจะบอกว่า ถ้าที่แปลแปลอยู่นะฮะ ก็จะบอกว่า อาจารย์เราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ผู้พิทักษ์ทั้งสี่นะครับ ก็จะมีใครมั่งก็มีมุชินโน่นนี่นั่นนะฮะ แต่พวกนี้ก็จะเป็นแบบเขาบอกว่าเป็นศิษย์ศิษย์ ศิษย์ผู้พิทักษ์มั้งไม่แน่ใจ ก็จะมีพวกนี้นะครับ แต่อาจารย์ดาบเราก็คงจะเป็นคนนี้
不见之人居然会是船。大致情形，我们都来自天下，我们谁？往我们身后往洞窟深处走去看看吧。
ก็คิดว่าน่าจะให้เราเข้าไปในถ้ำ อยากทดสอบว่าแกเก่งแค่ไหน นะครับ เข้าไปปุ๊บก็จะ แล้วก็จะโดนพวก World Faction ทดสอบนะฮะ ก็คือพวกฝั่งฟ้าฝั่งแดงนะครับ ไม่ได้เก่งมากมายหรอกครับ นี่ เรียบร้อยฮะ
八就地在。
บอกเจ้าเก่งมาก แต่สนใจด้วยข้าอยู่ฝั่งแดงเฟ้ย ฉันไม่ได้อยู่ฝั่งฟ้า <laughs> ครับผมก็ ไอ้นี่เหมือนไอ้แก่ที่เราเจอในถ้ำเมื่อกี้นะฮะ ก็ไม่รู้ไปทำอะไรที่ถ้ำเนาะ แต่ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วก็เข้าไปเลยดีกว่า
距离目标过远。
แล้วเราก็เล่นแบบเดิมฮะ แล้วก็จะเอาแม่งมารวมกันทั้งหมด นะมารวมกันให้หมดเร็ว นี่ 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 เรียบร้อยฮะ โอ้โหอาจารย์ฝั่งฝั่งแดงเรามาแล้วนะครับ ตัดขา เรียบร้อยง่ายจังนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปเดี๋ยวก็เจอไฟอีกแน่นอนเลยเชื่อผม อ้าวไม่ไม่ใช่ไฟแล้วนี่แม่งมหาวาตะลมนะฮะ แล้วก็รอมันเปิดทางให้เรานะครับ โอเคโล่งแล้ว แล้วทีนี้ก็จะเจอกับพวก หุ่นไม้เหมือนเดิมฮะแล้วก็ใช้วิธีเดิม ล่อมัน มาทั้งหมด แต่คราวนี้คงจะเอาหมดทุกตัวคงไม่ได้มั้ง
距离目标过远。
โอ้มาหมดเลยจริงๆด้วย ดีละนี่ อ้าวโอ้ อืม เกือบไปแล้ว โอเคกล่องสมบัติแล้วเก็บกล่องซะก่อน แล้วคงจะได้ค้อนนะฮะนั่นว่าแล้ว โอเคเดี๋ยวเรากลับไปหา นักดาบคนนั้นนะครับ คุยกับด็อกเตอร์โดคุโซะนะครับ
哦，你来啦！
果然，
แล้วก็นักดาบ
表现我们能为你做的也就只有这些了。现在开始就要靠你了，
ก็ให้เราเลือกชุดนะฮะ ลองชุดชุดไหนดีชุดไหนก็ได้นะฮะแล้วก็จะดูก่อน
去找毒草居士多了解一点武功秘籍的事吧。
ชอบสีนี้อ่ะสีนี้แล้วกัน
后会有。那么，期待下次相见。
过来这里吧。
收到问卷。
利剑，修炼武功吧。
แล้วเราก็ level up นะฮะแล้วจากนั้นเราก็จะสามารถ อัพ skill ได้นะครับ แล้วก็จะมี quest ไฟล์ขึ้นมาด้วยตรงนี้
我听说你刚成为了。
แล้วกด K ครับก็ มันจะมี recommend setup ให้ถ้าเกิดกดตรงนี้นะครับมันก็จะเกิดอัพเป็น พี วี พี พี วี อี หรือว่าลง dungeon นะฮะ ซึ่งสำหรับคนเก็บเวลนะครับขอแนะนำ พี วี อี นะครับ
<laughs> 做的不错。由于你，你
แต่
后会有期啊！
บังเอิญว่าผมก็มีแบบ จะบอกว่าไงดีล่ะ สายในการอัพของตัวเองอะนะ ซึ่งแล้วก็มากดรีได้ตรงนี้นะครับรีไม่เสียตังค์นะครับสามารถรีได้ตลอดเวลาแต่ว่าผมก็จะแบบอัพของตัวเอง ชอบ พวก นี่ชอบท่านี้มากกว่า ครับก็อันนี้ละกัน ส่วนอีก skill หนึ่งก็เดี๋ยวเป็นเอ่อ ท่าไหนดีล่ะท่าบล็อกดีกว่า เอาไปใส่ท่าบล็อกมั่งละกันนะฮะ ท่าบล็อกนี่ดีนะครับจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับ ไหนดี นี้ละกันนะครับ อันนี้ผลของ skill ก็จะเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับ จากเดิมก็คือ บล็อกสามเซกสามวิใช่ไหมก็จะกลายเป็นสี่วิถ้าเกิดอัพมาขั้นนี้ปุ๊บ ก็ สามารถ กด counter attack ได้หลังจาก บล็อกสำเร็จใน ศูนย์จุดห้า วินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถบล็อกสำเร็จด้วยก็สามารถ stun ศัตรูได้อีก แรมไปเลยนะฮะ สำหรับท่านี้นะครับก็อัพมาถึงขั้นนี้เพื่อเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ให้ลด chi point ให้ลดค่า mana ในการใช้นะครับ จาก สาม เม็ดเป็น สอง เม็ดนั่นเอง นะครับ โอเคละ และทีนี้ก็ ก็คงจะเสร็จ quest สำหรับตรงนี้นะครับ โอเค ถึงเวลา ที่เราจะหยุดพักกันแล้วนะฮะ หรือว่าท่าน อยากดูก่อน <laughs> คงไม่แล้วแหละ โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กับ subscribe กันได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ถูกใจอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะฮะ ไม่ว่ากันเราจะได้จัดการให้ดีขึ้นนะครับ ก็เข้าใจว่า cast เกม เอ็ม เอ็ม โอ เนี่ยอาจจะค่อนข้างน่าเบื่อนะ เพราะว่ามันจะมีตีมอนเก็บเวล นะครับ แต่ถ้าเล่นกันเป็นทีมเป็นตี้ก็ไม่น่าเบื่อนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าจะไป คลิปของตัวหลัก Force Master ผมบ้างแล้ว เราจะได้แบบไปดูดัน ห้าสิบ กัน เลเวล ห้าสิบ ลงดันอะไรกัน ลงกันยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ก็ กับสวัสดีพี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ